ยกโด่งๆมามุมเหลือน้อยนิดนึงขอไปยังติดบล็อกครับ ต้องฟรีบอล3 เมตร ยังดักกันไม่ได้ครับเอ็มบากลอ3 เมตรหลังคืน ไม่พ้น โดนปลายมือ แต่ว่าลงไปแล้วครับนิดเดียว
เสิร์ฟมานิด
ลิฟก็เหนียวครับเกมลุกก็ดีเกมรับก็ได้ครับ แล้วกลายเป็นทั้งคู่นะครับฝั่งของ NEC ทั้งอัชราพรทั้งโคกะครับ อยู่หน้าก็ตีได้อยู่หลังก็รับได้ครับ
ครับ
ครับ9-21ครับขยับตามมาอีกนิดนึงครับจังหวะนี้
เกมดีแบบคือ ดีแบบผิดหูผิดตาเลยครับหลังจากที่ได้แชมป์ถ้วยมาเนี่ย
ครับ
ลงตัวหมดทุกอย่าง9-21แต่ว่าเสิร์ฟเสียหมดเลยครับโอ้โหวันนี้
กว่าแต้มเกมรุกจะมาสักแต้ม
โทเรเอโล
อัชราพรลงมาเสิร์ฟอีกรอบครับ
นี่เพิ่งจะรอบสอง
ใช่ครับ รอบแรกไป7นะครับ
ครับ
ครับบอลเร็วสกิคราวนี้เหมือนจะพลาดไปเองอีกครับ
อีก2คะแนนนะครับจะปิดเซตครับ NEC Red Rocket
บอลเร็วติดบล็อกครับโอซากิยังงัดมาได้ข้ามฝั่งไปเอ็นวากาลอติดอัชราพร ชารีนาโคกะผลักใส่บล็อกออกไปอีกครับ 24-9 นี่ยังไม่ถึง10เอาครับเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้ข้างสนามเชียร์มันเลยครับ ปิดได้ไหมแต้มนี้ยังอยู่ครับยังเยื้อไว้ไล่มาเป็น10-24ครับ
ต้องตีใส่บล็อกเลยนะครับโยชิโนะ
NEC18 番に代わり20番大工園が入ります。
เราได้โซโนะลงมาครับ
ครับปิดลงไหมบอลเร็วเรียบร้อยครับ 25-10 ครับ ตีลงไปสบายๆครับเซตแรก ก็ออกนำไปก่อนครับ 1-0 เซตครับในเกมนี้ครับ NEC Red Rock